มาคุยเรื่องบอลด้วยกันมาเชียร์บอลด้วยกันสิครับ
คุณพูดไทยเดี๋ยวพ่อแปลแปลเป็นจีน
หวังว่าจะเอาชนะทีมชาติจีนให้ได้ในการแข่งขันแมตช์แรกที่บ้านของเราครับ
ให้ชิมไหมล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย สั้นยังวะ
อุ้ย
เฮ้ยมันใช่เวลาไหมวะ
โอ้ย
แน่จริงออกมาดิวะ
เอ้ย
ทำเลยกูไม่ได้
คุณเป็นมวยเหรอ
เอามึงสี่คนมาพร้อมกันเลย
เอ้ย
โกงก็ได้
เฮ้ยเอาลองดิอะ
ปั๊บ
บ้างนี่
มานี่
ปั๊บ
อ่ะ
เออปั๊บปั๊บปั๊บอย่างเงี้ย
ปั๊บ แจ็ค
อะไร
วงการบอลตบหัวกูแล้ว
บันทึกไว้เลยเพื่อนป๋องโดนอุ้มลอกกระบาลแล้วโอ้โห
จับเก้าใบ ผมเอาสองขา
เฮ้ยเฮ้ย
ยอกยอกอาจารย์ขอโทษนะครับ
โอ้ย
อะไร
พี่แจ็คเล็กผมกลัวพี่
ไม่ต้องกลัวก็นัดมาแล้วนัดมาแล้วก็ต้องมาดิแล้วทำไมนัดที่นี่วะเนี่ยตายแล้ว
ก็เพื่อนป๋องอยู่ไหนอะ
เพื่อนปอง
เพื่อนป๋องเฮ้ย
โอ้ยมาเอานั่นไง
เฮ้
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
เพื่อนป๋องเอง
เพื่อนปองเองเพื่อนปองเออ
เพื่อนป๋องไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เพื่อนรัก
เพื่อนปองเพื่อน
เพื่อนโอ้โห
เฮ้ยอุ้ยบายดี
ปอง โอ้โห
บายดีเพื่อนบายดีบายดีบายดีเฮ้ยเป็นไงวันนี้เพื่อนพาแบบมาเชียร์บอลบรรยากาศแปลก
บายดีเว้ย
แล้วทำไมมันต้องมานัดมาที่นี่อ่ะ
ๆเอาก็เปลี่ยน feel เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
อ๋อวันนี้คือนัดมาดูบอล
เอาถูกต้อง
แต่ว่าถ้าเกิดให้เข้ากับเพื่อนป๋องเนี่ยมันต้อง
เออ
มันก็ต้อง
แบบว่า
อย่างนี้ไง
อ่า
เอาแนวแบบหลอนๆหน่อย
อา
ผีๆหน่อย่
นั่งก่อนไหมเพื่อน
เอาสิเพื่อน
อ่า
อืม
เอ้ย
โอ้โห
นี่เพื่อนป๋องเขาน่ารักเขารู้นะรู้หันมองแล้วหันมอง
นายสองคนนี่มันรู้ใจกันจริงๆ
เออรู้ใจจริงๆ
เออนายสองคนนี่นะเออ
มาแทนมาริโอ
เฮ้ย
นี่
แทนเลยเหรอไม่ได้แบบเพิ่มเติมหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แทนเลย
มาแทนเพื่อนมาริโอ
เออรู้สึกยังไงบ้างวันที่ได้มาแทนมาริโอเมาเลอร์
ขอบคุณมากครับมาริโอครับยังไงพ่อก็ฝากด้วยฝากตัวด้วยนะต่อไปก็มีมาริโอมีนิกกี้แล้วก็มีพ่ออีกสักคนหนึ่ง
ถ้าอย่างนี้ต้องรู้คอนเซ็ปต์ของช้างแหละเอาแบบสดๆเลยอ่ะคอนเซ็ปต์ของน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างคืออะไร
เพื่อนนิกกี้เราไม่ฆ่ากันเองเพื่อนนิกกี้
อันนี้ของ อ่ะลูกค้าอยู่ด้วย
คืออยากจะพูดให้มันถูกต้องเลยไง
คอบอลอะไร
เออ
คอบอลคอช้าง
คออะไร
คอเดียวกัน
นี่สาเหตุนะครับวันนี้ที่พวกเราสามคนมา
ครับ
เออ
เพราะว่าวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ทีมช้างศึกนะครับหรือว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ย
ครับ เออ
มีนัดพ่อป๋อง
อืม
นัดแรกนะครับกับการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก พบกับทีมชาติจีนเตะกันที่ไหนครับพ่อ
สนามราชมังคลากีฬาสถาน
นี่ปกตินักบอลเนี่ยเขาจะมีนัดในสนามแต่เพื่อนซีคอบอลอย่างพวกเราเนี่ยเป็นยังไง
ครับ อืมอ้าวเราก็มาแล้วกันที่นี่สิฮะมาคุยเรื่องบอลด้วยกันมาเชียร์บอลด้วยกันสิครับ
เออ
เออ
อ่า
รายการนี้นะครับเป็นรายการพิเศษกับรายการที่มีชื่อว่า
นัดเพื่อนสีกระชับมิ
นัดเพื่อนซีกระชับมิ ตร
ตร
วันนี้นะครับพวกเรานะครับจะมารวมพลังกันช่วยกันวิเคราะห์นะครับเชียร์ช้างศึกให้
ครับ
ใช่
ได้ไปฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
อืม เอ้
จริงๆเนี่ย
เพราะว่า
ย
พี่ป๋องนี่ถือว่าอยู่มานานสุดแล้วคิดว่าไทยใกล้จะได้ไปบอลโลกยัง
มีสิทธิ์ยัง
คือเอาจริงๆผมว่าทุกคนที่เป็นคนไทยอ่ะ
เออ
ก็อยากจะว่ามีสักครั้งหนึ่งนะ
อืม
อืม
ถ้าทีมชาติไทยไปแบบชูธง
ครับ
อืม
ในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกได้เนี่ยมันก็สุดๆนึกออกป่ะ
ครับ อ่า
เราก็เชียร์กันมาตลอดก็หวังว่าสักวันหนึ่งทำได้นะ
แบบพ่อป๋องเนี่ยเชียร์ทีมชาติไทยมาตั้งแต่ยุคใคร
โอ้ยุคสมัยตั้งแต่พี่ตุ๊กปีพงษ์ผิวอ่อน
อ่า
อืม
พี่ประทีปปานขาวหรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะแล้วก็เชียร์มาตลอด
อืม อ่า ถ้าเฉลี่ยเป็นปีเนี่ยเชียร์ทีมชาติไทยมาประมาณกี่ปีแล้ว
ก็ตอนเด็กๆอ่ะ
สี่สิบได้ไหม
ก็ต้องมีสี่สิบปีขึ้นนะ
อืม
อ่ะแต่ครั้งนี้นะครับเราจะมาเชียร์ด้วยกันนะครับเพราะว่าพวกเรานะครับคือคอบอลคอช้างคอเดียวกันนี
ครับ เอ
นี่
่
มาให้กำลังใจทีมช้างศึกไปด้วยกัน
จ้า
ครับ
เออ
แล้วก็วันนี้นะครับนอกจากดูแล้วนะครับทั้งพ่อป๋องนะครับแล้วก็พี่แจ็คเล็กนะครับ
ครับ
จะมีของรางวัลนะครับมาแจกให้กับคุณผู้ชมด้วย
อืม
ดี
นัดแรกนะครับบอกว่าเป็นนัดสำคัญที่สุด
อ่ะมันเป็นเรื่องของขวัญกำลังใจไง
อืม
นัดแรกเนี่ยถ้าเราเก็บสามแต้มได้เนี่ย
ครับ
อืม
มันจะมีผลต่อกำลังใจต่อนัดอื่นๆที่เหลือในกลุ่มอ่ะพี่ป๋องนักบอลเก่า
ใช่
เขารู้อยู่แล้วว่าการเก็บแต้มในนัดแรกมันมีความสำคัญ
นี่นะนักบอลเก่า
อ้าวนี่คุณไม่รู้เรื่องเหรอเนี่ย
นักบอลที่ไหน
ผมเบอร์สิบกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ
นี่
แต่เรื่องนั้นไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่เป็นไร
เออ
ลองภูมิเขาไหม
ได้ดิได้
ครับ
ว่าเขาเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับทีมช้างศึกเนี่ย
ดิได้ดิ
ไม่มีปัญหา
มากน้อยแค่ไหน
<laughs> เชิญครับ คุณปิดได้เลยเอาล่าสุดเลยแล้วกันเอาฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ
เอาสิ อ่ะ เป็นยังไง
เราแพ้นัดชิง แพ้จากการดวลจุดโทษเราเหมือนจะได้ลูกตีเสมอ
อ่า
นะจากเอ๊ะเดี๋ยวนะ น่าจะเป็น บดินทร์เดชาเฮ้ยบดินทร์ดุกเฮ้ยบดินทร์ผาลา
เฮ้ย อ่
เออ
ยิงตีเสมอให้
า
นี่
แต่ก็น่าเสียดายครับพอจบเสร็จปุ๊บมาดวลจุดโทษแล้วแพ้จุดโทษอย่าง
แพ้ทีมชาติอะไรครับ
แพ้ทีมชาติอะไรนะฮะน่าจะเป็นทีมชาติอิรัก
นี่เซนเตอร์ฮาล์ฟของอิรักเนี่ยเล่นกับบุรีรัมย์หนึ่งคน
ใช่
คนนั้นชื่ออะไรฮะอ่ะ
ฟาอุซินบาซาซูเบะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตอบง่ายๆซัดดำไปก่อน
นิกกี้นะมึงเอากูมาฆ่า
สองดอกก็ได้
มึงเอากูฆ่าสองดอกแล้ว
สองดอก
แต่รู้จริง
ผมรู้หมดแหละ
เออ
แต่นัดกระชับมิตรวันนี้นะครับไม่ได้มีแค่เราสามคนครับพ่อป๋อง
โอ้โหอุยตาอย่าบอกนะว่าจะมีวิญญาณมาเพิ่มด้วยอ่ะอุ้ยอะไรหล่นน่ะ
พี่ เออ อะไรอะ
อุ้ย
อะไรอะ
มองกล้องสิ ขออีกทีได้ไหม
ตกใจจริงแล้วเนี่ย
จริงสิเมื่อกี้อะไรหล่นเมื่อกี้เนี่ย
แล้วมันมีใส่แล้วกุ๊กกักกุ๊กกักด้วย
เออ
วิญญาณไม่มาแต่วันนี้นะครับผมมีเพื่อนซีเป็นนักฟุตอะไร
เฮ้ย
ห้องกูอยู่นี่
อ๋อ
วันนี้ผมมีเพื่อนซีของผม
เออ
เออ
นัดกระชับมิตรนะครับกับนักฟุตบอลทีมชาติไทย
เฮ้ย
เพื่อนบอกแหละ
เพื่อนซีอุ้มธีรทรบุญมาทัน
เออ
และเพื่อนซีนิวพิรดลมาด้วยจ้า
เออ
อุ้มสวัสดีครับอุ้ม
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับสวัสดี
เพื่อนอุ้มมา
น้องเบลสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีเพื่อนอุ้ม
เพื่อนนิ
ครับ
เพื่อนนิวเพื่อนอุ้มเพื่อนนิวนั่ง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 
วมานี่ อ่านั่งเพื่อนนั่งเพื่อนนั่งเพื่อน
นั่ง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 
นั่งโน่นนั่งโน่น
นั่งนั่งนั่ง
นั่งนู่นนั่งนู่นนั่งนู่น
แจ็คอะไร
วงการบอลตบหัวกูแล้ว
บันทึกไว้เลยเพื่อนป๋องโดนอุ้มลอกกระบาลแล้ว
เอาจริงจังดีกว่าวันนี้คุณแจ็คเล็ก
อ่าอ่าอ่าเรื่องจีนใช่ไหม
เรื่องจีนหน่อย
อ่าคู่ต่อสู้ของทีมชาติไทยตอนนี้เราก็มีสองนักเตะมาอยู่แล้ว
อืม
อาจีนอย่างที่บอกคือช่วงหลังเราแทบจะไม่ได้เห็นผลงาน
ใช่
อะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่อ่ะอย่างฟอร์มสองนัดล่าสุดก็เสมอนัดหนึ่งแพ้นัดหนึ่งเสมอคือเสมอมาเลเซีย
อืม
ครับ
อ่ะถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นกำลังใจของเราได้ส่วนหนึ่งนะ
อืมอืมอืม
ครับ
การเจอกับทีมในเกรดมาเลเซียอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้ต่างจากเราเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ทำให้เรามีโอกาสเหมือนกันหรือเจอเราครั้งล่าสุดก็น่าจะแพ้เราด้วยซ้ำเกมนี้ทีมชาติไทยมีโอกาส
อืม
อืม
ยิ่งได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยแล้วนักเตะชุดนี้ก็น่าจะพร้อมหลังจาก
ครับ อืม
นะ
ที่ผ่าน Kings Cup มาด้วย
คิดว่าในในการแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกในครั้งนี้เรามีความพร้อมมากที่สุดทุกคนอยู่ในช่วงที่ฟอร์มที่ดีรวมถึงเราได้มีเจกลับมาเล่นในเมืองไทยรวมถึงมีน้องสุภโชคอย่างน้องเช็คแล้วก็น้องแบงค์ที่ไปกำลังจะไปเติบโตอย่างบุ๊กกำลังไปเติบโตที่เมืองเมืองนอกอะไรเงี้ยก็ทุกคนจะได้กลับมาแล้วก็นำประสบการณ์ต่างแดนกลับมาช่วยทีมชาติไทยในครั้งนี้หวังว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่จะเจอกับทีมชาติจีนในแมตช์แรกที่ราชมังคลา
อืม อืม
ผมขออนุญาตเสริมนิดนึงผมชอบภาษากายของอุ้มเวลาที่เขาอยู่ในสนามทีม
ผู้นำนะผู้นำ
ผู้นำคือแววตาเขาท่าทางเขาเลยแบบเฮ้ย
เท่อะ
ผมชอบ
คุณเป็นไหมสมัยที่คุณคุณเรียนคุณมีภาษากายอะไรแบบนี้ไหม
ผมก็เป็นแบบเขาอย่างนี้แหละมันก็ต้องภาษากายมันก็ต้องมีแหละ
แล้วแล้วแล้วสมมติถ้าเกิดเป็นคุณคุณทำยังไง
เฮ้ยพวกเราเฮ้ยสู้อยู่วะมาดิเฮ้ยไม่ได้ไม่เป็นไร
อ่า
มันต้องอย่างเงี้ย
ให้อุ้มตบอีกทีได้ไหม
อันนี้ก็ภาษากาย
มึงเจ็บเลยนะ
แล้วอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยก็เคยเจอกับทีมชาติจีนมาแล้วเป็นยังไงมั่ง
ผมเคยเจอตอนที่กำลังจะเริ่มซีเกมตอนนั้นอายุ ยี่สิบสาม ก็ไม่มีใครคิดว่าทีมชาติไทยจะสามารถไปถล่มที่บ้านเขาถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งอะไรเงี้ยพี่ตอนนั้นก็เป็นชุดดาวรุ่งทั้งหมดเลยมีพวกผมมีพวกเจอะไรเงี้ยที่กำลังจะขึ้นมาเล่นซีเกมครั้งแรก
อืม อุ้ย
ครั้งแรก
อุ้ย
มาเล่นซีเกมครั้งแรก
อุ้ย
เฮ้ย มันใช่เวลาไหมวะ
โอ้ย
แน่จริงออกมาดิวะ
เอ้ย
ไล่ผีเลยเหรอ
ตัวจริง
ก็คือเคยเจอกันตอนที่เราอายุประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ใช่ครับตอนนั้นเป็นการเตรียมทีมซีเกมครับเราก็มีรุ่นพี่อย่างพวกพี่ตีสินทวีชัยพวกอดุลลาโซที่แบบไปเหมือนแบบประคองทีมอะไรเงี้ยเราก็
อ่า อืม
สามารถชนะเขามาได้ห้าประตูต่อหนึ่งในในครั้งนั้นแล้วก็มาเจอกันอีกทีก็ไชน่าคัพในปี
ครับ
สองพันสิบเก้า
ครับ
เราก็สามารถชนะเขาได้อีก หนึ่งศูนย์ แต่ว่าเราไปไปไปพลาดตอนที่เราเจอเอเชียนคัพกับเขาในปี สองพันสิบแปด เราไม่สามารถเก็บชัยชนะแล้วผ่านเข้ารอบไปได้แต่ว่าเกมที่เราเล่นน่ะเราสามารถชนะเขาได้
อืม
เราอยู่ในเลเวลที่ไม่ไม่ต่างกันมากอะไรเงี้ย
ครับ
ถามนิวบ้าง
ครับ
แล้วคิดว่าข้อได้เปรียบหรือว่าข้อดีจุดเด่นของทีมช้างศึกชุดนี้ที่จะไปล้มจีนได้เนี่ยคิดว่าจะเป็นข้อดีอะไร
น่าจะเป็นสปิริตทีมครับที่เล่นด้วยกันเข้าใจแท็กติกร่วมกันครับ
อืม
อ่า
อืม
แมตช์แรกในบ้านก็น่าจะเป็นแมตช์ที่เราสามารถแบบเปิดหัวได้ดี
เสียงเชียร์ด้วยไหมเสียงเชียร์ไหม
เสียงเชียร์ด้วย
มีส่วนครับเสียงเชียร์ใช่ครับก็อยากให้แฟนบอลทุกคนเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ให้กับทีมชาติไทยของเราช้างศึกของเราเพื่อที่แบบเป็นการกดดันคู่คู่ต่อสู้อันนี้
นะเสียงเชียร์
อืม
คือเป็นส่วนสำคัญเลยครับ
เดี๋ยวจะนำเชียร์วิ่งรอบสนามราชมังคลาเลย
นำเชียร์โชว์หน่อยนิดนำยังไง
ช้างศึก ส สู้โว้ย
คือนอกจากช้างศึกสู้แล้ว คือนอกจากช้างศึกสู้แล้วมึงสู้ชิบหายเลยพี่เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หัว
เออพอแล้วโอ้โหพักก่อนพักก่อน
เออ
มึงก็ขยันโยน
ผมผมอยากรู้ว่าทีมชาติจีนเนี่ยเขามีตัวดีๆเยอะไหมอุ้ม
สมัยก่อนอะดีอยู่นะแต่ว่าในช่วงนี้ก็นักเตะหลายๆคนเขาอาจจะสามสิบบวกมีตัวโอนสัญชาติด้วยก็มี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 มันก็น่ากลัวตรงที่เขามีตัวโอนสัญชาติมา
อืม อืม
มันมีนักเตะเยาวชนอาร์เซนอลน่ะ
เออ
อยู่จีนเหมือนกันเหรอ
ที่เหมือนมาเล่นทีมชาติจีนน่ะ
แต่เป็นอังกฤษแท้ๆเลยนะแต่
เอาเหรอ
ใช่
ว่าเคยติด Gu12 อังกฤษด้วย
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันน่ากลัวสำหรับเรา
อ่ะมีคนหนึ่งที่ไปเล่นลาลีกากับเอสปันยอนอูอูเลย
อูเลย
เลย
อูเลย
อันนั้นคือคริสเตียโน่ของจีนเลย
จริงเหรอ
ใช่ก็มีความเร็วมีอะไรเงี้ย
เฮ้ยพี่ผมถามแล้วเรามีเคยเจอทีมชาติจีนไหมเราเคยปะทะกับนักเตะจีนไหม
ไม่เคยครับแมตช์ล่าสุดก็ที่ไปที่จีนกับพี่อุ้มเนี่ยแหละครับชนะครับ
ใช่นะครับเหมือนกันใช่
ใจนะครับ
ไปด้วยกันก็
วันนั้นเจยิงใช่ไหมวันนั้นเจยิง
วันนั้นเจยิงก็ชนะ หนึ่งศูนย์ ที่ที่ที่จีนครับ
แล้วมันเกี่ยวเรื่องความมั่นใจแล้วด้วยไหมอุ้มเพราะว่าเดี๋ยวนี้สโมสรเราก็ชนะเขาแล้ว
มันก็เพิ่มความมั่นใจให้กับนักเตะไทยแล้วก็สโมสรไทยหรือว่ามันเพิ่มไปถึงทีมชาติของเราด้วยอะไรเงี้ยทุกคนก็คิดว่าเราจะสามารถสู้กับทีมชาติจีนได้ได้ดีขึ้นกว่ากว่าแต่ก่อนอะไรเงี้ย
ฝากแฟนบอลไปเชียร์ให้เต็มสนามนะครับอุ้มครับ
รู้ว่าสิ่งที่ต้องการของแฟนบอลคือชัยชนะอันดับแรกครับฟุตบอลโลกทุกคนก็อยากจะมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะเห็นทีมชาติไทยไปไปบอลโลกให้สักครั้งให้ได้อะไรเงี้ยผมก็อยากจะมีส่วนสำคัญส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยที่อยากจะพาทีมชาติไทยไปถึงจุดหมายได้ครับมันไม่ใช่แค่นักฟุตบอลอย่างเดียวก็มีทั้งสตาฟโค้ชโค้ชหรือว่าทีมงานทุกคนสิ่งสำคัญที่สุดก็คือแฟนบอลอยากให้เข้ามาเชียร์สนามราชมังคลาให้มาให้กำลังใจนักกีฬาครับแล้วก็กดดันคู่ต่อสู้ครับนั่นคือสิ่งสำคัญแล้วก็พวกเราจะทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดให้ทีมชาติไทยผ่านเข้าไปเล่นในรอบบอลโลกให้ได้ครับ
ไปกำลังใจให้ไปกำลังใจให้
เต็มที่
สมมุติว่ากล้องนี้เป็นนักเตะจีน
อ่า
อยากบอกอะไรถึงนักเตะจีนที่จะเจอกันเป็นภาษาจีน
ภาษาจีนด้วย
คุณพูดไทยเดี๋ยวพ่อแปลแปลเป็นจีนคุณพูดไทย
ได้
ก็อยากฝากทีมชาติจีนนะครับว่าพวกเราเต็มที่แน่นอนครับ
ส่งไว้ใช่หนาไว้สาพิยาอีสามาจีอาจามา
แปลเป็นไทยว่าอะไร
ก็เมื่อกี้ที่น้องพูดไง
อ่ะอุ้มคุยหน่อย
พวกเราก็มีการเตรียมทีมที่ดีนะครับหวังว่าจะเอาชนะทีมชาติจีนให้ได้ในการแข่งขันแมตช์แรกที่บ้านของเราครับ
ให้ชิมไหมล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย สั้นยังวะ
เรามีอีกวิธีหนึ่ง
อะไรล่ะ
ที่จะทำให้พวกเราเนี่ยชนะจีนได้เขาเรียกว่าเสริมพลังให้กับช้างศึกทีมชาติไทย
เพื่อนนิกกี้ครับมันมีวิธีหนึ่งที่ต้องใช้คำว่าเมื่อผมมามันก็ต้องมีแนวแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อ
นี่
นี่เป็นความเชื่อผมมีพิธีกรรม
เฮ้ยคุณมีอุปกรณ์ด้วยเหรอ
ผมมีสิฮะพนมมือพนมมือ
ธูปยังติดไม่หมดเลยครับ
ธูปยังติดไม่หมดนิวถาม
ถือซะว่าติด
อ่า
อ๋อ
นี่ต้องพูดตามไหมเนี่ย
พูดตามสิอาซาบะซาเฮ
เอ้
อาซาบะ
ย
อาปาจิเย
อาปา
อาปาติเทเทนา
อาปาติเทเทนา
อาปาติโตกึดกึด
ต้องท่าด้วยอ่ะอาปาติโถกึดกึด
เสียลุกนักบอลทีมชาติไทยหมดพ่อป๋องครับ
ครับ
ผมมีอาจารย์อยู่คนหนึ่ง
เฮ้ย
เดี๋ยวโอ้โห โอ้ยกูห้ามอะไรไม่ทันเลยเนี่ย
ใครเปิดสักคนหนึ่งก็ตาม
ทำเลยกูไม่ได้
คุณเป็นมวยเหรอ
เอามึงสี่คนมาพร้อมกันเลย
เอ้ย
ผมปัดปุ๊บตอบโต้ยังไง
ผมไม่ตอบโต้
มือขวาเข้านี่ นี่เอาหัวโขก
ปึ้ง ปัง
นี่โอ้โห
เฮ้ย
โกอุ้มก็ได้
เฮ้ยเอาลองดิอะ
ว่าโดนของจริงนะ
ปั๊บ
ปังนี่
นี่
อ่ะ
ปั๊บปั๊บปั๊บอย่างเงี้ยปั๊บปั๊บปั๊บอย่างเงี้ย
ไม่มีใครนับถือกูแล้ว เอาไหมนิวเอาไหม
ไม่เป็นไรครับให้พี่อุ้มคนเดียว
เจอเขานี่นะ
ไม่แต่เพื่อนกันเพื่อนกันรวมตัว
คอบอลคอช้างคอเดียวกัน
โลโก้อยู่นี่
เฮ้ยเดี๋ยว
มา
คอบอล
คอช้างคอเดียวกัน
เฮ้ยโอ้ยเอาแล้วไปขั้นนี้แล้ว
สดชื่น
อ่ะ ขอเชิญนะครับอาจารย์อุ๋ยยานสัมผัสไพ่ป๊อกครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อน
อาจารย์อุ๋ยผมอยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยเปิดไพ่ดูดวงให้กับอุ้มและก็นิวหน่อยนี่
ได้เลย
ดูดวงเลยใครก่อนดี
อุ้มก่อนก็ได้
กัปตันทีมก่อนเลย
ก่อนเลยนะ
เอาเลย นี่ลองของลองของป๋องป๋องป๋องทำหน้าลองของป๋อง
จับเก้าใบ
ผมเอาสองขา ยอกยอกอาจารย์ขอโทษนะครับ
นี่ถ้าเกิดเลิกเลิกเป็นนักบอลก็มาทำงานวงการบันเทิงได้สบายนะอุ้มมาได้สบายเลย
เรื่อยไม่เอา
ถ้ากล้าตบป๋องแล้วเอาเถอะ มาที
มองหน้าแล้ว
ถ้าแดงคือดี
อ๋อเหรอ
ถ้าแดง
พี่พี่นิกกี้รู้
แดงคือดีแดงคือดี
ว้าวดีมากดวงอุ้มอ่ะปีนี้นะคะ จะประสบความสำเร็จ
โอ้ขอบคุณ
แล้วก็ตอนเนี้ยเขาเรียกว่าฝีมือหรืออะไรอย่างเงี้ยดีมากๆใบสำเร็จเกิดขึ้นแล้วก็ปีนี้ เป็นปีที่ปังมากของอุ้ม
โอ้ขอบคุณครับ
ก็อวยพรให้ ชนะนะคะ
ขอบคุณครับแต่ปังจริงนะเพราะว่าปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาเราคว้าแชมป์อาเซียนคัพด้วยรวมถึงบุรีรัมย์ได้สามแชมป์ด้วยในในปีในปีนี้ครับ
นิวบ้าง
นิวครับ เอะอะเอะอะกินน้ำแร่
เฮ้ยหน้าใสเพราะน้ำแร่เนี่ย
นี่
โอ้โหน้ำแร่ตาช้าง
เลยยังเลยเลยเลยติดอ่างติด
เก้าเก้าใบเปล่านิวเก้าใบ
กลัวเลยกลัวเลย
เฮ้ย
นิกกี้รู้นิกกี้รู้
อุ้ยแดงเยอะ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 อยู่
ถามว่าดีไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนิวดีแต่นิวเองต้องขยันมากขึ้นอีก แล้วจะสำเร็จมากค่ะสองคนนี้ถือว่าดวงไม่มีเสียภาพรวมดีมากค่ะทั้งสองคนเลย
ก็ต้องทำตัวเองให้ดีขึ้นไปช่วยส่งเสริมดวงตัวเอง
ใช่ ส่งเสริมกันขึ้นไปในทางของอาจารย์คือไพ่ดีทั้งคู่เลยนะคะ
แล้วถ้าดวงทีมชาติไทยอะไรอาจารย์
กัปตันไพ่ดีมากนะถ้าบอกว่าดีคือทีมชาติไทยก็ถือว่าดีมาก
กัปตัน อ่าโอเคแล้วมากัปตันดวงดี
สาธุครับอาจารย์
แต่จะมีทริคเล็กๆให้ทีมชาติไทยเสริมดวงนิดนึง
อ่ากัปตันดวงดี
เออ
ครับ
ก็แนะนำให้ทีมชาติไทยก็คือปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเสริมดวง
ต่อยในสนามเลยฮะอาจารย์
มึงไอ้แจ็คนะ
เฮ้ยปล่อยในสนามก็ดีนะทีมชาติจีนก็จะงงไงว่านักบอลไทยเนี่ยปล่อยนกเลยนะ
แล้วปลามันจะไปยังไงอ่ะ
เอ้าปลามันไปได้เพราะราชมังคลาน้ำท่วมบ่อย ปล่อยปลาไปเลย พ่อป๋องมาดีกว่าเผลอๆบารมีเนี่ยเยอะกว่าอาจารย์ด้วยซ้ำ
คืออาจารย์เขาบารมีเยอะอยู่แล้วผมก็แค่แบบนี้ๆหน่อยเอง
เออ
อาจารย์ครับเรามีบทสวดนะครับเสริมพลังกระชับมิตรให้กับทุกคนนะครับร่วมกันส่งพลังให้กับทีมชาติไทยนะครับแบบเต็ม
จ้า
ของขึ้นแล้ว
ๆของขึ้นแล้วของขึ้นแล้วของลงหน่อยของลงหน่อย
โอ้
เขาเป็นงานเป็นการมาขึ้นอะไรตอนนี้
นี่มึงกะจะบ้องหูกูเลยเตรียมตัวนะครับทุกคนครับ
ครับครับ
โหไทย
โห
โหไทย
ไทย
เทพหลาย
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 โคช้างศึก
โหช้างศึก
โพช้างศึก
ทุกนัด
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 มีชัยโย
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 ธีรทร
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 แอสซิส
แอสซิส
ยิงเป็นโหล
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 ธีรดล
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 โหมบุก
โหมบุก
ลุกสมัน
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 อุ้มนิว
อุ้มนิว
ออกซ้ายหลุด
ออกซ้ายหลุด
ออกขวาหลุด
ออกขวาหลุด
ยิงเป็นชุด
ยิงเป็นชุด
ชโย
ชัยโย
ชโย
ชัยโย
ชโย
ชัยโย
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เป็นไงกัปตันถือว่าเพิ่มพลังให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยไหม
ก็เพิ่มพลังครับสำหรับอาจารย์อุ๋ยครับ
มึงนะมึงไม่ชอบกู
เขาเล่นขนาดนี้แล้วล่ะ
เออ
แต่อุ้มมารู้สึกว่าถูกคอนะเวลามาคุยอะ
เออเขาน่ารักเขาน่ารัก
ครับ
ถูกคอเพราะว่า
เขาน่ารัก
ไม่คอเดียวกัน
คอเดียวกันไง
คอช้าง
และนอกจากนั้นนะฮะชวนเพื่อนๆนะฮะชาวไทยนะฮะทำคลิปลง TikTok นะฮะช่วยเชียร์ส่งกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยนะฮะสนุกๆนะฮะแบบไหนก็ได้ครับพร้อมติดแฮชแท็กนะฮะแฮชแท็กนัดเพื่อนซี้กระชับมิตรครับ
ครับ
แฮชแท็กคอบอลคอช้างคอเดียวกัน
อืม
คลิปไหนโดนใจกรรมการที่สุดนะฮะรับของรางวัลเป็นเสื้อบอลจากน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างไปเลยครับ
นี่ ไหนๆคุยเกี่ยวกับทีมชาติไทย
จ้า
จะเจอกับจีนแล้ว
อืม
ครับ
ทายสกอร์กันหน่อยสิ
สกอร์สองร้อยห้าสิบครับ
นั่นรองเท้าแตะ
จะรีบกลับไปซ้อมก็เล่น
เดี๋ยวจบวันนี้ต้องมีซ้อมต่อ
ใช่ครับ
ทายสกอร์หน่อยอะ
อ่า
ทีมชาติไทยชนะจีนเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ
มึงก็พูดซะเวอร์
เอาอีกแล้ว
สกอร์เดียวกับที่ลิเวอร์พูลถล่มแมนยู
มีเหตุผลมีเหตุผล
อ่าแต่ก็ไม่แน่อ่าพี่แจ็คเล็ก
เอาผมว่าสักสองศูนย์แล้วกัน
ผมว่าสี่หนึ่ง
อาจจะเสียประตูด้วย
อาจจะเสียด้วยคุณอุ้มคุณเล่นเองนั่นดิ
สองศูนย์ครับ
อ่าไทยชนะนะ
ไทยชนะดิ
นิวนิวนิว
อ่า
ครับหนึ่งศูนย์แล้วกันครับ
อ่าเฉือนนะ
เฉือนเฉือน
น่ารัก
อ่าโอเคเป็นไงพ่อวันนี้ได้มาเจอกับเพื่อนซี
คือกับกับพวกเราก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันอยู่แล้วเนอะวันนี้มาเจออาจารย์ด้วยแล้วก็มาเจออุ้มมาเจอนิวด้วยอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ครับ
ในบรรยากาศแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมัน
อืม
happy มีความ สุขจริงๆครับสนุกมาก
อืมอ่ะก็เหมือนกันปกติกับพี่ป๋องก็เจอกันบ่อยสนิทกันอยู่แล้วกับนิกกี้นี่ก็สนิทกันมาก่อนได้เจอเพื่อนอุ้มเพื่อนนิวได้เจออาจารย์
ครับ ครับ
อ่า
ด้วย happy ฮะมีความสุขฮะ
เพื่อนนิวเป็นไงบ้างเพื่อนวันนี้มาเจอกัน
ก็สนุกครับได้มาก่อนแข่งก็มาเฮฮาก่อน
อืม ใครเครียดเนาะ
ครับผมแล้วค่อยไปจริงจังวันแข่งที
นี
นี่
่
ครับก็สนุกครับได้เชิญชวนแฟนบอลชาวไทยด้วยก็วันนี้ได้มาเจอเพื่อนป๋อง เพื่อนนิกกี้พี่แจ็คเล็กแล้วก็อาจารย์
ครับ
พี่พี่แจ็คเลย
ด้วยครับก็ สนุกดีครับ
และนี่นะครับคือนัดเพื่อนซี้กระชับมิตรนะครับที่รวมตัวนะครับเพื่อนซี้คอบอลจะสายไหนนะครับก็มาสนุกด้วยกันได้
ครับ อย่าลืมนะฮะเจอกันนะแข่งจริงนะวันพฤหัสบดีที่สิบหกนี้นะฮะอยากเชิญทุกคนเลยนะมาร่วมส่งเสียงเชียร์กันให้ทั่วทั้งประเทศเลยครับ
เชียร์ช้างศึกด้วยกันให้เต็มสนามนะครับหรือจะที่บ้านที่ร้านก็ได้นะครับเพราะว่าเสียงเชียร์ของพวกเราเนี่ยมีความหมายที่สุดครับช้างเคียงข้างฟุตบอลไทยตลอดมาและตลอดไปนะครับ
รวมไปถึงนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกั
พอเดียวกั น
น